ครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยมันไม่คือว่ะครับดีว่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนี้เราจะ เหมือนมาเที่ยวฮะวันนี้ฮะมาดูบรรยากาศนี่อยากมานานแล้วครับแต่ไม่เคยได้มาเลย บรรยากาศสวยมากนี่ เป็นไง นี่บรรยากาศสวยงามฮะ มาขบวนครับวันนี้เดี๋ยวพา เดินดูบรรยากาศนะ
กูลืมไปไอ้สัส
นี่ดู
ไปไม่ได้แล้ว
เราเราจะเดินไปไกลๆแถวนี้
ไปไม่ได้แล้ว
ไปดิ
ไปไม่ได้แล้วมันสูงไอ้เหี้ย
นี่คือคนปอดฮะ ไปดิดิ โอ้ ดีเจจ็อกเขาอ่อนนะครับเขาไม่กล้าไปเขาบอกมันสูง นี่ บรรยากาศ ทางรถไฟสายมรณะ รถไฟไม่มีครับรถไฟเพิ่งไปมา เมื่อสักแป๊บหนึ่ง ไอ้อ้วนมันกลัวความสูงนะครับมันไม่กล้ามา เราจะดู <laughs> ผู้ร่วมรายการ อ่าบรรยากาศดี ไกลครับแล้วเรามาแค่นี้พอ แต่โค้งนี้เขามีของดีอยู่ เป็นถ้ำเฉลย วิวสวย โอเคครับพักเบรกชมโฆษณา
กลับครับผม กลับครับ
ครับผม
เพราะว่าขี้เกียจเดินแล้วครับ
นี่ พักก่อนครับผม